เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะของเราก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคย อาตมาภาพ อยากจะพูด ถึงเรื่องสำคัญ นั่นคือเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าธรรมชาติที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ มันมีคุณค่ายิ่งใหญ่ต่อชีวิตของเราอย่างไร อาตมาภาพได้เดินทางไป หลายๆประเทศ เคยไปที่ภูฐานเห็นต้นไม้อายุ 3,500 ปี ใช้คน 30 คนโอบกอด สวยงามมากแล้วก็เหมือนหินเลยทีเดียว ไปที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาไปที่โอเรกอนสหรัฐอเมริกา ก็ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีอายุนับพันๆปีเช่นเดียวกัน สูงใหญ่เราเดินเข้าไปใกล้ๆโคนต้นไม้เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราคือมดตัวน้อยๆนี่เอง ใหญ่โตมโหฬารมาก คิดดูก็แล้วกันว่าเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ เขาจึงจะเติบใหญ่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ แล้วงดงาม มีรากแก้วที่มั่นคง นั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์ ไม่ได้ตัดไม่ได้ทำลาย พื้นป่าพื้นไม้ ที่ เราใช้ปลูกพื้นบ้านปลูกบ้านเนี่ย มาจากต้นไม้ต่างๆนับเป็นล้านๆ ที่ถูกตัดถูกโค่นลง อายุบางต้นก็พันปี500 ปี เมื่อก่อน 50-60 ปีที่แล้ว ประเทศไทยของเราเต็มไปด้วยป่าไม้ ไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมด เช่นมะค่าพยุงสัก แต่ปัจจุบันนี้ เหลือเพียงลูกสักหลานสักเหลนสัก ไม่เหลือต้นไม้เลยเกิดอุทกภัยขึ้นมาก็ท่วมประเทศได้อย่างฉับพลัน นั่นเป็นเพราะว่า เราไม่เข้าใจว่าระบบธรรมชาตินั้นคืออะไร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่มากถ้าเราจะรักษาธรรมชาติเราต้องคิดว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ มนุษย์ มีปมด้อยจึงทำลายธรรมชาติ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะให้ตัดแล้วต้นไม้ไม่เหลือแล้วก็เลียนแบบ ทำพื้นทำปาแก้ ทำกระดาน ด้วยวัสดุอย่างอื่น แต่ว่ารูปทรงรูปร่างหน้าตาเป็นเหมือนกับไม้ นี่แหละ เราโหยหวน ถวิลหาไม้แล้วตอนนี้ แต่มันหมดไปแล้ว มันหมดไปพร้อมกับหายนะที่มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่เข้าใจ ฉะนั้นธรรมชาติต้องใหญ่กว่าคน และตอนนี้ของใหม่กำลังเกิดขึ้นนั่นก็คือเทคโนโลยี ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างมากมายก้าวหน้ามาก จนกระทั่งเรา ทำความเข้าใจไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็เกิด ความ สมรรถนะหย่อนสมรรถนะในการ ใช้ สมองใช้สติใช้ปัญญาอย่างมนุษย์ธรรมดาเนี่ย หย่อนแล้วตอนนี้เพราะมนุษย์ไม่ต้องคิดเองคอมพิวเตอร์คิดให้ ไม่ต้องหาเองคอมพิวเตอร์หาให้ ไม่ต้องแสวงหามากมายใช้ปลายนิ้วจิ้มก็มีความรู้ในสิ่งต่างๆแล้ว ถามว่ารู้จริงหรือไม่ ไม่แน่ อาจจะเป็นเพียงข้อมูลเฉยๆแต่ถ้าหากว่าเรา เข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งที่เรา จะต้องศึกษาเล่าเรียน ให้ถึงแก่นให้ถึงที่จากข้อมูลที่มีอยู่อย่างเท่าเทียมกันทั่วโลกเนี่ย ถ้าเรา คิดว่าความรู้อยู่ใน กล่องเล็กๆที่เรารู้เราเห็นพร้อมๆกันทั่วโลกเนี่ยนั่นคือความรู้แล้วเราก็จะเฉยเมยเสีย ถ้าเราฉลาด เราก็ศึกษาจากนั้นเราก็มีความรู้ ต่อไปมนุษย์อาจจะไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัย แต่ว่าต้องมีทักษะในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้โลกพัฒนาก้าวไปไกลมาก จึงอยากจะเจริญพร คนรุ่นใหม่น้องๆเยาวชนที่รัก ให้รู้จักทั้งสองอย่าง หนึ่งธรรมชาติเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและ ขวามือของเราก็คือเทคโนโลยีซ้ายมือคือธรรมชาติขวามือคือเทคโนโลยีเรายืนอยู่ตรงกลาง เราต้องทำความเข้าใจกับสองสิ่งนี้ให้ได้ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเนี่ยเราอาจจะหลงไหลธรรมชาติแล้วก็ทำลายธรรมชาติรักธรรมชาติแบบกลืนกินธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งก็คือ เราอาจจะหลงไหล เทคโนโลยีจนกระทั่งมันทำลายสมรรถนะความทรงจำความสามารถในการทำงานของเราไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ให้ได้ ขอเจริญพร